สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องลุงรื่น คลิปนี้นะครับผมมีประเด็นร้อนเกี่ยวกับมวยไทยนะครับที่เข้าไปชกในกัมพูชา หลังจากที่นักมวยไทยโดนน็อกกลางเวทีนะครับ คณะที่พานักมวยไทยไปชกนั้น ต่างก็เกิดข้อกังขานะครับ ว่าทำไมหมัดนักมวยเขมรนั้นถึงได้หนักขนาดนี้ จึงเกิดการขอเข้าตรวจสอบผ้าพันมือของนักมวยเขมร มีการบันทึกคลิปนะครับเอาไว้สองช่วงด้วยกันหรือสองคลิปนั่นเอง คือช่วงที่ตรวจสอบนะครับ แล้วก็หลังจากตรวจสอบเสร็จได้มีการไปสัมภาษณ์คนไทยและก็นักมวยไทยนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่คำบรรยายนะครับกำกับไว้ที่ด้านล่าง คืออยากให้ทุกคนนะครับได้ดูคลิปทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้จบก่อน จากนั้นผมเองนะครับจะสรุปเนื้อในใจความทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังเพื่อที่ทุกคนนั้นจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะคนเขมรนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยได้ตัดเอาคลิปบางช่วงบางตอนเท่านั้น ในคลิปแรกซึ่งก็คือคลิปที่มีการตรวจสอบผ้าพันมือของคนเขมร ไปเย้ยหยันไปหยามเรานะครับต่างๆนานา เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูคลิปนะครับ
វា
มันเป็นผ้าธรรมดานะครับ
វាវៃ នេះនេះ ប្រេះទាំងពីរនេះបី នេះមក
ถ้ามันไม่
ប្រេះលា
វៃពឹប
คงไม่ได้นะคนนอกทุกคนเลยเลยอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนั่นเองเราเราไม่เออเราไม่ได้ไป
อยากพิสูจน์ความจริง ไม่มีไม่มีอะไรหรอก
หาเรื่องหาราวนะคือเราอยากดูว่าเออ
ขอขอดูเฉยๆ
ถ้า ถ้าเขาน็อกได้ทุกคนอย่างนี้แสดงว่าเขาหมัดเขาหนักจริง
อ่า
หนักหนักจริงโดยไม่มีตัวช่วยอะไรนะ
ยังไม่ลงมาไม่ได้ได้ ยังมือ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 
ดูได้ครับ มีมีสนามครับ สนามนี่ทำนานมาแล้วครับ
ดูข้างขวาด้วย
ไม่มีเลย ไม่มีอะไร
เดี๋ยวดูดูเฉยๆดูเฉยๆ
เอาใกล้เอาใกล้ๆตัดอันนี้เนี่ย
ได้ครับ
វាវាច្រើនអ្នកណាវាវៃវាប៉ះ
ខ្ញុំអ្នករួមឲ្យ
អើវាយដេញហើយវាយដេញมันมันมันចង់មកគេសង្ស័យចង់គេសង្ស័យ
ខាង ខាងនោះ កាត់អី ដែរគ្រូ
គេ សង្ស័យ ដាក់ ដាក់លូដាក់លែកដែកណា
เราไปสงสัยเราแสดงว่าเราหนักจริงอ่ะ
ដល់ ហើយ មើលមើលមើលมันអុយចាប់ថ្ងៃមុខបាក់សង្ស័យเคยปรับชวันนู้นกระทาไงไงมุกไอ้ออยมือใส่งูกันนะ
ตัดตัดข้างนี้ไม่ดีกว่านี้ เออ
กันเองว่านั่นแหละ ก็จำเงินก็จำเงินกระทัด
<laughs>
มันเมียนโอ้ยเด้โอ้ยมันเมียนยัวมาจับพอโอ้ยเด้สงสัยจระนี่ มีจางมืออ้อยแบบสบายใจ มันเคยมีลวดไงมีลวดอ่อนๆใส่
ខាងខាងនោះប្រេះ
ฮะ
ត្រូវក្បាល
ปีไว้เนี่ยเวียเวียไว้เนี่ยนี่แปรตั้งปีเนี่ยไว้เนี่ย
ប្រេះលា
ไว้ปุ๊บ
យើងណាយើងតែហាមគេដាច់ខាតអាអានេះរៀបខ្លួនណាកុំឲ្យមានអាហ្នឹងសោះទីហ្គេមយើងក៏អត់មានដែរដាច់ខាតរៀបខ្លួនឲ្យមានលុយសោះទេ
បាត់បាត់បាត់
ចូលដែរបាទព្រោះចាំមកគាត់ដែលពីគឺហាមដាច់ខាតដោះចេញអត់ដែរ
ហើយចេះព្រោះសំណុំពរសូមខាងគាត់ដែរព្រោះលោកមុន
អឺអាចារ្យអានេះអត់ទាំងអស់គ្នាអត់ទាំងអស់គ្នានឹក
ខ្ញុំចង់ដែរព្រោះដល់
អត់ទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងអនុវត្តដល់ព្រោះស៊ីហ្គេមយើងអត់មានអាហ្នឹងទេយើងអត់ទាំងអស់គ្នាពីថ្ងៃនេះទៅយើងអត់ទាំងអស់គ្នា
มือเฮ้ยมันมันโจลเจ็ดตั้งปีไว้นี่อาหารพวกมาสงสัยแต่เย่มาเวียดทงวนกลางแบลกัน
ជាមួយនឹងសូសែងហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរ
สวัสดีครับเขาอยู่รู้ยังไงต่อยกับไอ้สุดาแซนเกีย
อ๋อหมัดหมัดเขาหนักครับ
หมัดหรอหมัดเอ่อทงน
ចាអើមិញហ្នឹងឃើញគាត់រៀងសង្ស័យតកតងនឹងដៃរបស់សូសៃហ្នឹងមកពីវាធ្ងន់ពេកអីក៏យ៉ាងម៉េច
รู้สึกยังไงครับมือเขาต่อยหนักไหมพี่
หลายคนแล้วต่อยเป็น
หนักครับต่อยหนักครับหมัดหนักมากครับ
ដៃវាធ្ងន់ដៃវាធ្ងន់ចឹងវាសង្ស័យឆ្មាក់ដាក់ដៃដាក់អីចឹងណា
ចាអើមិញនេះលោកគ្រូគាត់បានទៅហើយហើយយើងអស់ការសង្ស័យនៅ
เขาលោកគ្រូเขาว่าไปดูแล้วเออดูแบบมีอะไรเด็กมีอะไรเขาไม่มีหรอกดูเสร็จแล้วครับ
ครับผม
หายสงสัยแต่มันหนาเกิน
គាត់ថាម៉េច
គាត់ថាគាត់អត់អីទេគាត់គាត់សង្ស័យថាមានអ្នកច្រើនអ្នកអញ្ចឹងណាតែមានគួរថ្នាក់កីឡាករគាត់អញ្ចឹងណាមានច្រើនអ្នកអញ្ចឹងអញ្ចឹងគាត់សង្ស័យលើគាត់ទៅមើលអញ្ចឹងបានអត់អីទេគាត់មើលទៅខ្មែរយើងវាល្អ
ចាចាអឺសូសៃមិញចង់ឲ្យគាត់ហ្នឹងបើសិនជាគាត់ចង់សងសឹកមួយសូសៃគាត់បើកឲ្យម្ដងទៀតគាត់គាត់ចង់ចង់ជួបសូសៃទៀតអត់
เอ้าพี่อยากแก้มือกับเขาอีกไหม
ถ้ามันหนีไม่ออกก็ต้องต่อยครับ
គាត់ថាបើមានឱកាសនឹងសុំសងសឹកទៀត
ចុះអាការរុំដៃហ្នឹងចង់បានរបៀបម៉េច
คือការแพ้พันมือ พี อาร์ ยังไงครับ
หึหมายถึง
เอ่อพันมือแบบไม่ต้องเอาอันนี้ได้เอาแบบ
เออ
ได้ได้
ไม่ต้องใส่สำรับไม่ต้องใส่สำรับแล้ว
ได้
ทำเหมือนกันทำเหมือนกันโอ้ยเธอដូចគ្នាណា
ได้
ធ្វើ ដូចគ្នា
អឺ ទៅไว้บ้านไว้บ้าน
ធ្វើ គាត់ធ្វើ ដូចគ្នាក៏ចង់វាយម្ដងទៀត
ចា អូប៉ុន្តែសូមអាការរៀបចំហ្នឹងគឺ ដូចគាត់ដែរ
បាទ បាទបាទ
ដូចយ៉ាងម៉េចដែរលោកគ្រូអាចជួយបញ្ជាក់តិចបានទេការរុំហ្នឹងរបៀបម៉េចវិញ
អូរុំនោះវាវាសកលហើយនោះ
ចា
អឺថាថាថាថៃគេមិនអោយធ្វើម្លេះទេគេឲ្យធ្វើត្រឹមរមួមរមួមพอជាណាអានេះវាក្រាស់ពេកណា
ចា
អឺដាក់ដាក់មកធំទៀតแล้วดัวยศสเก็ตមកដាក់ទៀតแล้วយត់ផាតិបមកដាក់ទៀតបីជឿនបីជឿនវាក៏មើលមើលវាអន្តរាយណា
ចា
អាចជាចាញ់មកมันបានធៀបចិត្តទេ
អឺ
มันបានចូលចិត្តទេអានេះมันវាធម្មតាជាចាញ់អ្នកបដលនោះតែ នេះវាកូនសិស្សមកមកវយវយនឹងសូដាសូសេននេះបីនេះបួននេះប៉ះទាំងបីបួនប៉ះគឺវាប៉ះក្តាប់វាហើមเลยណា
ចា អូ
ប៉ះក្តាប់ដូចប៉ះសោកចឹងគេណា
คลิปแรกนะครับก็คือคณะที่นำนักมวยไทยไปชกนะครับขอเข้าตรวจสอบผ้าพันมือของนักมวยกัมพูชาและเมื่อใช้กรรไกรนะครับตัดออกแล้วก็ไม่พบว่ามีสิ่งแปลกปลอมซ่อนอยู่ด้านในระหว่างที่ตรวจสอบไปนั้นหนึ่งในคนไทยได้พูดออกมาว่ามันเคยมีการซ่อนลวดเอาไว้ด้านในอีกทั้งนักมวยไทยแต่ละคนที่ได้มาชกกับนักมวยกัมพูชาคนนี้จะมีอาการบวมแดงขึ้นมาทันทีหลังจากที่โดนไปแค่หมัดเดียวและที่ผ่านมานักมวยกัมพูชาคนนี้ก็น็อกนักมวยไทยมาหลายครั้งหลายคราแล้วด้วยจนหนึ่งในผู้ติดตามนะครับที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับบอกว่าเออทำไมเขาน็อกบ่อยจังคนเนี้ยการที่ขอตรวจสอบเนี่ยก็จะได้พิสูจน์ไปเลยว่าเขาน็อกด้วยความสามารถของตัวเองหมัดเขาหนักจริงๆและนี่นะครับก็คือสนับมือที่เขาพันให้นักมวยเขมรทุกคนคิดว่ายังไงครับขนาดของมันเนี่ยคนพันผ้าให้กับนักมวยเขมรนะครับเขาบอกว่าพันผ้าเนี่ยคือขนาดสนับมือมันจะเพิ่มไปทุกไฟทุกไฟนะครับที่ขึ้นชกก็คือใช้ของเดิมซ้ำไปด้วยแล้วก็ของใหม่ทบไปด้วยขนาดมันก็เลยอย่างที่เห็นนั่นแหละครับแล้วอีกอย่างนะครับคือเวลาผ้าพันผ้าคดอะไรพวกนี้นะครับเวลามันเปียกเหงื่อแล้วหลังจากนั้นมันแห้งมันจะแข็งมากหนึ่งในผู้จัดงานก็คือลุงคนที่ใส่แว่นตานะครับได้เข้ามาเคลียร์นะครับความข้องใจระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเราน่ะพันสนับมือใหญ่ไปไทยเขาไม่ได้พันใหญ่อะไรขนาดนี้ลุงแกบอกอย่างนั้นนะครับแล้วในคลิปนะครับคนไทยเองเนี่ยเคยบอกว่าก่อนหน้านี้เคยแจ้งเอาไว้แล้วว่าก่อนขึ้นชกเนี่ยขอตรวจก่อนนะเออผ้าพันมือว่าพันกันยังไงแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้จะไม่ได้ตรวจนะครับลุงคนที่ใส่แว่นนะครับก็เลยสรุปให้ว่าต่อไปนี้ไม่แล้วไม่ว่าฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชานะครับห้ามมีการพันสนับมือเด็ดขาดจะพันแค่ผ้า save นิ้ว save ข้อมือแค่นั้นและคลิปที่สองนะครับก็คือหญิงชาวกัมพูชาได้สัมภาษณ์นักมวยไทยผ่านล่ามเขมร นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็ไปสัมภาษณ์ผู้ที่นำนักมวยไทยมาชกในกัมพูชาครั้งนี้ ก็อย่างที่ทุกคนได้ยินในคลิปนะครับ ที่นักมวยไทยบอกว่าหมัดนักมวยกัมพูชาหนักจริงๆ ตกลงนักมวยกัมพูชาคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในอเวนเจอร์หรือยังไง ทุกคนก็ลองดูเองนะครับ นี่คือผ้าที่เขาพันนะครับ จากหลายไฟมาทบกันทบกันเข้า และคลิปที่สองนะครับ ก็คือคนไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์กับหญิงชาวกัมพูชาเป็นภาษาเขมร คือตอนนี้ไม่ได้ข้องใจอะไรแล้วว่าจะมีอะไรแปลกปลอมอยู่ในผ้าไหม แต่ที่คาใจก็คือทำไมนักมวยเขมรพันสนับมือใหญ่อะไรเบอร์นั้น ซึ่งต่อไปเราเองก็ไม่ต้องพันสนับมือกันทั้งสองฝ่าย พันซะใหญ่โตทบกันทั้งสามชั้น ไม่ได้กังวลหรอกเรื่องว่าใครจะแพ้ชนะ แต่กังวลเรื่องความปลอดภัยของนักมวยต่างหาก แต่ถ้าว่าเรื่องราวมันก็ไม่จบแค่ตรงนั้นนะครับ มันมีการต่อความยาวสาวความยืดโดยคนเขมร โดยเฉพาะนะครับเจ๊เสม หรือที่ผมเองนั้นเรียกแกว่าเจ๊ใหญ่ ซึ่งเจ๊เสมเองก็ไม่ได้เป็นญาติกับหมอเสงหมอเครงที่ไหนนะครับ โดยเจ๊เสมตัวดีนี่แหละครับ ตัดเอาคลิปนะครับ แค่ช่วงที่คนไทยบอกว่ามันเคยมีลวดอยู่ข้างใน เขาก็เลยสงสัยเจ๊ใหญ่นะครับนำท่อนนี้ไปเย้ยไปหยามไปเหยียดเราว่าเราแพ้แล้วอ้างนู่นนี่นั่นแถไปมาไม่ยอมรับว่าตัวเองแพ้ แถมก็ยังมาใส่ร้ายว่าคนเขมรนั้นใส่ลวดเอาไว้ด้านใน ทั้งไร้ยางอายเสียจริง ทั้งๆที่นักมวยเขมรทำถูกต้องตามกรรมวิธีการพันผ้า แบบนักมวยไทยทุกอย่าง แต่คนไทยก็ยังกลับหาข้ออ้างนู่นนี่นั่น หาว่าเราโกง ทั้งๆที่เราเองไม่เคยโกงใคร ช่างกล้าพูดว่าไม่เคยโกงใคร หนำซ้ำนะครับ เจ๊ใหญ่เนี่ยยังโห่ร้องป่าวประกาศให้คนเขมรเนี่ยเรียกญาติพี่น้องของตัวเองเนี่ยเข้ามาดูคลิปของเจ๊ใหญ่เนี่ยให้หมด จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคนไทยมีนิสัยอย่างที่เจ๊ใหญ่เคยว่าเอาไว้ในคลิปก่อนๆนี้ บอกว่าก่อนหน้านี้คนไทยเนี่ยตัดเอาแค่คลิปบางช่วงบางตอนมาใส่ร้ายป้ายสีคนกัมพูชา แล้วก็เอาความดีใส่ตัว นี่แหละนิสัยคนไทยทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหม ทั้งหมดทั้งมวลที่เจ๊ใหญ่กล่าวมานะครับ มันเข้าสำนวนที่ว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง เพราะเจ๊ใหญ่ตัดมาแค่ประโยคที่คนไทยบอกว่ามันเคยมีลวดอยู่ด้านในประโยคที่ผู้เกี่ยวข้องในงานนะครับนำมาหาข้อสรุปให้แล้วก็บอกว่าเออเขมรเราเนี่ยมันพันใหญ่เกินไปจริงๆต่อไปไม่ทำแบบนี้แล้วนะ เจ๊ใหญ่กลับไม่เอามาเปิดครับ ทั้งคลิปนะครับบทสัมภาษณ์คนไทยนะครับที่บอกว่าแพ้ชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้ข้องใจอะไรตรงนั้นแต่ห่วงความปลอดภัยของนักมวยมากกว่าเจ๊ใหญ่ก็ไม่นำเอามาเปิดครับ กลัวว่าคนเขมรจะรู้หรือยังไงกันสำคัญนะครับ เจ๊ใหญ่ประกาศเอาไว้เลยว่า สงครามน้ำลายระหว่างไทยกับเขมรนั้นไม่มีวันจบแน่ ถ้าคนไทยยังนิสัยแบบนี้อยู่เองนะครับ ก็จะตอบกลับเจ๊ใหญ่ว่า สงครามน้ำลายระหว่างไทยกับเขมรนั้นไม่มีวันจบแน่ ตราบใดที่มีคนเขมรอย่างเจ๊ใหญ่อยู่ ทุกวันนี้นะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าคนเขมรเนี่ยเขาเริ่มรณรงค์ให้ต่อต้านคนไทยแล้ว เริ่มในคนเขมรด้วยกันนี่แหละ ตาสีตาสาด้วยกันนี่แหละครับ ส่วนคอมเมนต์ของคนเขมรนะครับ ผมจะไม่หยิบยกมานะครับ ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาจะด่าว่าเราว่ายังไงบ้าง ซึ่งแน่นอนแล้วนะครับว่ามีแน่ๆคำว่าโจรสยามเนี่ยครับ นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ